สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ น้องเด็กอ้วน วันนี้เรามีข่าวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชามาฝากกันครับ พร้อมแล้ว ไปกันเลย ข่าวแรกครับ เช้าวันนี้ นายกรัฐมนตรีของไทยได้เดินทางไปเยือนประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการ เพื่อหารือกับสมเด็จฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ทั้งสองพูดคุยกันเรื่องการค้าชายแดน การท่องเที่ยว และความร่วมมือในอาเซียน นายกทั้งสองท่านยิ้มแย้มดีใจมากเลยครับ เหมือนเพื่อนสนิทเจอกันหลังไม่ได้เจอนานเลย ต่อไป ข่าวที่สองครับ ไทยและกัมพูชาตกลงจะเปิดด่านชายแดนถาวรแห่งใหม่ที่จังหวัดสระแก้ว บาเวตพ่อค้าแม่ค้าจะเดินทางง่ายขึ้น นักท่องเที่ยวก็สบาย คุณลุงคนหนึ่งบอกว่า ต่อไปจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อปลาร้าฝั่งกัมพูชาทุกอาทิตย์เลยครับ <laughs> ข่าวต่อไปครับ เรื่องแรงงานผิดกฎหมาย ไทยและกัมพูชาตกลงกันว่าจะทำงานร่วมกันมากขึ้น มีการตั้งทีมพิเศษ เพื่อตรวจสอบแรงงานข้ามแดน และพัฒนาระบบตรวจคนเข้าเมืองให้ดีขึ้น ปลอดภัยทั้งสองฝ่าย ใครอยากทำงานก็ทำได้ถูกต้องเลยครับ ถัดไปเป็นข่าวดีสำหรับน้องๆนักเรียนครับ ไทยและกัมพูชาเตรียมเปิดโครงการแลกเปลี่ยนนักเรียน นักเรียนไทยจะได้ไปเรียนที่กัมพูชา และเพื่อนๆเขมรก็จะมาเรียนที่ไทย น้องพูดข่าวก็อยากไปลองกินอาหารเขมรเหมือนกันครับ อยากรู้ว่าต้มยำแบบกัมพูชาจะเหมือนบ้านเราไหม ข่าวสุดท้ายครับ ไทยและกัมพูชาจะร่วมมือกันในฐานะสมาชิกอาเซียน เพื่อส่งเสริมความสงบในภูมิภาค พัฒนาเศรษฐกิจและช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม พี่น้องอาเซียนต้องรักกันนะครับ จะได้โตไปด้วยกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าววันนี้ครับ นายกไทย เยือนกัมพูชา เปิดด่านชายแดนใหม่ ร่วมมือเรื่องแรงงาน แลกเปลี่ยนนักเรียน และสานสัมพันธ์อาเซียน จบแล้วครับสำหรับน้องเด็กอ้วนวันนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ